แต่ว่างานมื้อนี้ของสร้างแล้วล่ะแม่นบ่ค่ะ
ครับแล้วเหรอครับมามาเก็บงานตัวนี้
บ่ว่าของบ่เข้ามื้อนี้
เพราะว่าของ
อ๋อ
สิได้เหล็กบ่เข้าสร้าง
บ่เข้าเนี่ย ก็มาเลี้ยงตัวนี้แหละเพราะว่ามันเลี้ยงเพิ่นจะได้เอาเฝ้าดินลงนะครับตัวนี้
ฮอดเที่ยง
เทคานเทคานแล้วเบิดแล้วพี่น้องย่างตา
ครับ
เพิ่นสิเอาดินมาใส่นะคะแล้วก็จังจะก่อกำแพงขึ้นอีก สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นิลุย ชาแนลนะคะ พี่น้องค่ะวันนี้พี่น้องถามมาว่ากำแพงแล้วละบ่เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะคะว่าเพิ่นแล้วละบ่นะคะ เดี๋ยวสิพาไปดูกำแพงนะคะกำแพงเมืองจีนพี่น้องอีหยังเอี่ยมมึงฝืนอยู่บ่
ฝืนแล้วเนาะ
ฮะยังก็
แป๊บนึงเด้อ
อีหยังแป๊บหนึ่ง
ฮ้อน
อืมเอาว่าเจล่า
ไปส่งน้องเด้อแป๊บนึง
เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งอันอันกำแพงพี่น้องไป
ยาย
ไปส่งสาย
อันเตย
ป้าไปป้ามาหานาที
ว้าย
เดี๋ยวจะพามาดูกำแพงนะคะแล้วใจเมรีไทยให้พี่น้อง
ไป
ตอนนี้กำแพงเพิ่นกะใส่ใส่แล้วพี่น้อง อันนี้คือนี่ มาถ่ายทั้งผีไทยไปพี่ไทยไปเห็นกำแพงผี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 อันนี้คือเฮ็ดเป็นฐานซะก่อนนะคะแล้วก็จะต่อเสาขึ้น
เขาเกิดแล้วบ่แม่ยุ้ย
เกิดใจบ้านเราบ่นั่น
เกิดแล้วบ่คะ
บ้านละสมบ่
แล้วเดี๋ยวน้องก็แล้ว
หน้าบ้านไถโหดอยู่
ขนาดโตค่ะอะไรไหมคะ
เขาก็มาไถ บ่จ้า
จ้า
อันนี้สร้างเพิ่นก็เฮ็ดค้ำไว้ก่อนพี่น้องบ้านเฮาก็จะเฮ็ดอัน ถนนให้มันเต็มนะคะ ให้สร้างเพิ่นแล้วก่อนเฮาจะจะเฮ็ดถนนลงไปบัดที่นี้เพิ่นก็สิต่อเสาขึ้นอีก มันก็สิสูงกว่านี้อีกอยู่นะคะ อันนี้เฮ็ดเฮ็ดกันกันไว้เฉพาะซื่อๆกันไว้เฉพาะอ่ากำแพงกันไว้เฉพาะ ที่ว่าเพิ่นจะเฮ็ดฐานขึ้นไปอีกซื่อๆนะคะ เพราะว่าถ้าบ่เฮ็ดมันมันก็จะเฮ็ดยากเนาะมันต้องเฮ็ดฐานมันซะก่อน เนี่ยฝั่งนี้เพิ่นก็กำลังจะเฮ็ดนะคะฝนก็มาเร็วพี่น้องปีนี้ ฝั่งนี้เพิ่นก็สิเฮ็ด ลงไปพุ่นละฮอดพุ่นละพี่น้อง ปีนี้ฝนก็มาเร็วเพิ่นก็เฮ็ดยากลำบากแหน่จักหน่อย แต่ว่าก็จะเฮ็ดจนแล้วพุ่นละนะคะ เพราะว่าช่างเพิ่นมีวิธีเฮ็ดของเพิ่นอยู่แล้วล่ะเพิ่นรับเหมามาแล้ว เพิ่นก็ต้องเฮ็ดให้มันแล้วนะคะ เพราะว่าเพิ่นรับเหมาแล้วเนาะเพิ่นก็สิเฮ็ดจนได้ล่ะพี่น้องคะก็จะเฮ็ดนี่ล่ะก็จะเฮ็ดพอเฮ็ดเสร็จแล้วทำกำแพงเสร็จแล้วนะคะ ฮอดพุ่นเสร็จแล้วก็จะต่อบานก็จะเอาระยะแล้วว่าจะเอาขึ้นสูงส่ำใดนะคะอันนี้คือระยะนี้เพิ่นก็ตัดให้มันเพียงกันเอาลงตัดตัดให้มันเพียงกันระยะซะก่อนอันนี้คือคือระยะแรกก็คือเฮ็ดกันกันดินกันหยังสุดลงไปซะก่อนนะคะ บานพอแล้วตรงนี้แล้วปุ๊บ เพิ่นก็จะจะต่อขึ้นว่าจะ ก็ขึ้นอยู่กับความเฮาแล้วบานว่าเฮาจะเอาสูงส่ำใดนะคะ เพราะว่าถ้าเฮ็ดส่ำนี้ก็บ่แล้วกันคือเก่า นะคะพี่น้อง ก็จะเฮ็ดแบบปิดขึ้นไป นะคะ
มันจึงไง
เบิ่งว่าผู้ใดคือสิว่าไปส่งน้อง
อยู่คำเตือนฉันบ่เคยเห็น
ไปส่งน้องหรือส่งแฟนน่ะนะ น้องมาแตาใส น้องได้มาตะมาล่ำมือเคลื่อนนี่บ่
เว้ยกัดคักแท้ แล้วน้องก็มาหอดนะขี่รถเขามาบ่หัน แตกยาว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 อืออืออือลงมาบ่หันเห็นกูขี่รถลงมา แต่ว่าพักกันเอิ้นกันเจ้าสวดสวดสวดอยู่หั่น
ค่ะพี่น้องปานพ่อที่นี่แล้ว พ่อเสร็จจากกำแพงตรงนี้แล้วเพื่อกสิต่อขึ้นให้สูงนะคะก็เอาตามระยะล่ะว่าเฮาเฮาสิเอาซ้ำใดบานที่นี่เฮ็ดแล้วนะคะพี่น้องก็สิเฮ็ดทาง จะเฮ็ดทางลงไปสุดเลยสุดดินแล้วก็โค้งกลับขึ้นไปพุ่นก็คือจะเฮ็ดทางอ้อมก็คือเข้าฝั่งนี้ก็สามารถขี่อ้อมเบิง อ่า พื้นที่ในนี่ได้ขี่อ้อมเบิงไปขึ้นฝั่งพุ่นก็คือจะเห็นข้างในได้นะคะพี่น้องคะ ก็คือแบบเพิ่นก็ก็จะเฮ็ดถนนคือจะเฮ็ดถนนให้นาริตะไว้ปั่นจักรยานเล่น
อ้อม
แม่นไว้ขี่รถไฟฟ้า
พื้นที่เลยแม่นบ่ เออเลิศ
อ๋อมื้ออื่นจะเอาถมบ่ค่ะเดี๋ยวไปหาแม่เกินขึ้นมาหาแม่เพิ่นเร็วๆ
มีจะมีเอาดินลงอัดบดลงในเนี่ย
เอาดินใส่เต็มเลยมันบ่ค่ะ
ก็ แม่นครับเอาที่ใส่ประมาณนั้นเพราะว่ามันจะได้เทเทเทอันถนนนี่ไปถึง ล่ะ แล้วก็
จังจังต่อกำแพงขึ้นอีกแม่นบ่ค่ะ
ครับมันมันมีคานนี่เทคานทับหลัง
อ๋อ
แล้วก็ที่
จะเอาดินใส่ให้มันเต็ม
แม่นครับ
อ่า ซ้ำจะเฮ็ดพื้นถนนนี่แล้วก็จั่งจะเทคานกำแพงอีก
แม่นครับ
กำแพงนี่เพิ่นสั่งสูงจักเมตรค่ะ
เอ๊ะไอ้ตัวนี้ผมก็ยังบ่รู้คือกันครับ
ต้องไปคุยกับช่างเนาะ
ครับครับ
แต่ว่าอันนี้ก็คือเฮ็ดฐานมันไว้ซะก่อนแม่นบ่ค่ะ
ครับอันนี้คือคืออันตัวนี้คือกำแพงกั้นดินเฮานะเวลา
กำแพงกันดิน
แม่นครับตัวต่อไปมันจะมีคานตัวนี้แล้วก็จะเฮ็ดรั้วขึ้นมานะ
อ๋อ มื้ออื่นช่างเพิ่นสิเอาดินใส่ให้พี่น้อง
โลก ถ้าบ่เจออุปสรรคฝนนะ <laughs> ย่านแต่ฝนมา
<laughs> ทั้งลุ่มก็สิเฮ็ดยากแน่เนาะน้ำมาล่ะ
เฮ็ดยากครับเฮ็ดยากแน่เพราะว่ามันเป็นน้ำครับสิได้เฮ็ดตอนใดยังบ่รู้เลยตัวนั้น
เป็นน้ำ
เพราะว่ามันน้ำมันแช่อยู่
ก็สิเอาตรงนี้ให้มันแล้วก่อนแม่นบ่ค่ะ
ครับครับ ที่เรียกตัวตัวนี้ล่ะ
ค่ะ
ครับได้ไปฮอดที่ว่าบ่อนบ่มีน้ำครับ
อ๋อค่ะค่ะ มีน้ำก็พู้นล่ะ น้ำบกก็จั่งว่ากันไป
ครับครับครับ อันนี้ก็ กำแพงก็ที่บ่น่าจะสูงปานใดดอกนะประมาณบ่เกินสองเมตรห้าสิบถึงใดนี่แหละผมว่า
ค่ะก็สิประมาณนี้ล่ะ ประมาณสองเมตรนี่ล่ะ
ครับ
ก็สิพอท่วมหัวนี่ล่ะ
ครับ เพราะว่าแล่นคานตัวนี้เลย คานตัวนี้เอาสิไปยาวแล้วก็ไปเข้าแยกที่ ก็จะมีเสาหัวนะ
ค่ะ
แต่เพิ่นที่เพิ่นที่เอาเสาเสา แบบเป็นอันหัวเหล็กหรือว่าเป็นก่อก็ยังบ่รู้นะครับตัวนี้เด้อ ต้องถามช่างเพิ่น
ต้องไปคุยกับ อั่น ช่างต้องไปคุยกับแพรวก่อนว่าเพิ่นอยากได้แบบใด
แม่นครับ เพราะว่า ถ้าจะได้แบบสวยงามก็คือ
แต่ว่างานมื้อนี้ของช่างแล้วล่ะแม่นบ่ค่ะ
ครับแล้วเหรอครับมามาเก็บงานตัวนี้เพราะว่า
บ่ว่าของบ่เข้ามื้อนี้
อ๋อ
ของบ่เข้าเนี่ย
สิได้เหล็กบ่เข้าสั่งก็ฮอดเที่ยง
ก็มาเลี้ยงตัวนี้แหละเพราะว่ามันเลี้ยงเพิ่นจะได้เอาฝ้าวดินลงนะครับตัวนี้
เทคาน เทคานแล้วเบิดแล้วพี่น้องยังแต่
ครับ
เพิ่นสิเอาดินมาใส่นะคะ แล้วก็จั่งจะก่อกำแพงขึ้นอีก
เทคานครับเทคานซะก่อน
ช่างก็ฟ้าวเฮ็ดให้ว่าซั้น ฟังทางพู้นเด้อค่ะ
แล้วเนี่ยคุณก็
ฟังทั้งพุ่นก็
แล้วทั้งนี้ก็
แล้วทั้งนี้ก็สิไปลุ่มทั้งพุ่น
โอ้
ครับ คือว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นเน้นทั้งหน้านะย่าน
ค่ะ
รถมันแล่นเข้ายากลำบากนะครับ
แม่นแม่นเพราะว่าเราไลฟ์สดรถมันก็จะ
ครับครับนั่น
เข้ายาก
เพราะว่ามันเร่งตัวนี้แล้วปึ๊บ อาจจะเทเทถนนก่อนเทเทคอนกรีตตัวนี้ออกจากทั้งพุ่น
จ้ะ
เดี๋ยวไปจังที่เฮ็ดหัวฮะ
ค่ะ
ที่จริงดินมันสิเข้ามื้อนี้แหละแต่อันนี้มันเฮ็ดบ่ทันแล้ว
อันตัวดึงไอ้เสาเฮายังบ่ทันได้เฮ็ดให้
อันนี้เพิ่ง ทำ
จ้ะ
นะ
นี่ทำ
เอาพู้นล่ะ เอาความมั่นคงพู้นล่ะค่ะ
ทำแล้วแล้ว
ช่างกะว่าอันนี้พู้นล่ะ
ดินก็เข้าได้ ที่ดินบ่ฮอด ฝนก็จะมาอยู่แล้วบ่รู้
<laughs> ครับกลับก่อนครับผม
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับครับครับ
นะคะช่างก็เร่งทำงานให้นะคะ อ่ากำแพงก็เร่งทำงานให้เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งโดมว่า ถ้าจะเฮ็ดโดมขึ้นไสแล้วก็เป็นหยังคือเฮ็ดโดมนะคะพี่น้องคะอันนี้ก็กำแพงก็ มื้ออื่นเพิ่นก็จะเทนี่ก็จะเต็มก็จั่งก่อขึ้นความสูงขึ้นอีกนะคะพี่น้องบ่ทันได้แล้วเดะนี่อันนี้คือกันดินพังซื่อๆนะคะพี่น้องโอเคพี่น้องขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามแล้วก็ ถามนะคะว่าไปฮอดไสจั่งใดนะคะอาจจะช่างน้อยก็อาจจะถ่ายลงให้ดูบ้างนะคะเพราะว่านิลุยก็บ่ค่อยได้อยู่เนาะช่วงนี้ก็มาเบิ่งแทนเพราะว่าแพรวพราวกับผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็ติดงานทางกรุงเทพนะคะก็มาดูแลลูกๆแล้วก็มาดูแลงานแทนนะคะโอเคพี่น้องเอาไว้ส่ำนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ